สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่อง Mr. and Mrs. moo Style นะคะ มื้อนี้มาเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ค่ะ มื้อนี้แฟนศิลป์นะคะ เขาจะทำเมนู คอลรี่ฟาวเวอร์ชีส นะจ๊ะ ให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย
Boil the water, put cauliflower in and turn the heat down low so it still boils, and put lid on. Salted water, okay? I've got 3 bits of bacon, no oil. Put wok on low and fry, and they just fry in their own fat. What I have here to add once the bacon is done is spring onion, and I'm going to add some celery because we did not have a lot of spring onion. Then I will add butter to make the sauce, flour for thickened sauce, and then milk. Then we will have white sauce. Then I will add strong mustard, 2 teaspoons. 180 degrees, preheat until light goes off. Butter. 1, 2, 3. Mix together.
แล้วก็ใส่มัสตาร์ดลงไปนะคะ
Hot.
ประมาณ2ช้อนชา ชีสค่ะ ใส่ชีสเข้าไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาน้ำออกด้วยจ้ะ เอาน้ำออกจ้ะ แล้วก็เอาน้ำออกเสร็จแล้วก็ใส่ตัวผักกาด ผักกาดเลยจ้ะ ต้มเสร็จแล้วก็คนใส่กันผสมใส่กันเลยจ้ะ ใส่ชีสโรยหน้าค่ะ และเอาเข้าตู้อบค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ชีสนุ่มๆนะ อร่อย ออมสินก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ นะคะที่ติดตามนะคะ นี่แหละค่ะ คือเมนูเคอรี่ฟลาวเวอร์ชีสเด้อค่ะ อร่อยมากๆ เลยจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ